สวัสดีครับ ผมนาย Captain Mongsom รหัสนักศึกษา 670910284 ครับ วันนี้จะมาพูดถึงการหนีไฟออกจากตึกครับ การจัดเตรียมและตรวจสอบทางหนีไฟเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้ผู้พักอาศัยและผู้ใช้อาคารสามารถหนีไฟได้อย่างปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ อุบัติเหตุอื่น ๆ โดยมีปัจจัยที่ต้องพิจารณาครับ ดังนี้ 1. ทางออกฉุกเฉินและการเข้าถึงจำนวนทางออกที่หนีไฟ เพียงพอ อาคารหนึ่งอาคารต้องมีทางหนีไฟอย่างน้อย 2 จุด จุดที่เข้าถึงง่ายทุกชั้น เพื่อรองรับการอพยพผู้คนในกรณีฉุกเฉินครับ ประตูหนีไฟ ประตูหนีไฟติดตั้งในทางหนีไฟต้องเปิดออกได้ง่าย ไม่ถูกล็อกจากภายนอก ไม่หรือมีสิ่งกีดขวาง และควรติดตั้งให้เปิดออกจากด้านนอกเสมอครับ ทางขนาดทางหนีไฟ ทางหนีไฟควรกว้างเพียงพอสำหรับการเคลื่อนที่ผู้คนจำนวนมาก ไม่ติดขัดครับ 2. ป้ายทางหนีไฟ และแสงสว่างฉุกเฉินครับ ป้ายบอกทางหนีไฟ ติดตั้งป้ายบอกทางหนีไฟทุกที่อย่างชัดเจน และสามารถมองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ โดยใช้วัสดุที่เรืองแสงหรือติดตั้งไฟส่องสว่างตลอดครับ 2. ไฟฉุกเฉินในทางเดิน ควรมีการติดตั้งไฟฉุกเฉินในทางเดินตลอดเส้นทางหนีไฟ รวมถึงบริเวณบันไดและทางออกครับ เพื่อให้มองเห็นได้ในกรณีไฟดับครับ 3. การจัดการบันไดหนีไฟนะครับ บันไดหนีไฟภายนอกและภายในอาคารสูง มีบันไดหนีไฟทั้งภายนอกและภายใน โดยบันไดหนีไฟภายในต้องเป็นแบบปิดเพื่อป้องกันควันไม่ให้ลุกลามครับ บันไดหนีไฟโลหะภายนอกสำหรับอาคารบางประเภท อาจติดตั้งบันไดหนีไฟภายนอกที่ทำจากโลหะครับ ซึ่งควรแข็งแรงทนทานและพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอครับ 4. ระบบป้องกันควันและการระบายอากาศ ประตูหนีไฟแบบป้องกันควัน ประตูหนีไฟควรเป็นแบบป้องกันควัน เพื่อป้องกันไม่ให้ควันเข้ามาสู่เส้นทางหนีไฟครับ และช่วยเพิ่มเวลาให้ผู้อพยพออกจากอาคารครับ การระบายอากาศในทางหนีไฟ ระบบระบายอากาศควรทำงานได้ดี เพื่อระบายควันออกจากบันไดหนีไฟและทางเดินหนีไฟครับ 5. การตรวจสอบและการซ่อมบำรุงครับ ตรวจสอบทางหนีไฟเป็นประจำครับ ทางหนีไฟควรต้องได้รับการตรวจสอบและบำรุงอยู่สม่ำเสมอครับ โดยเฉพาะการตรวจสอบประตูหนีไฟครับ สัญญาณประตูไฟฉุกเฉิน และความสะอาดของบันไดหนีไฟ ห้ามมีสิ่งกีดขวางทางหนีไฟ ไม่ให้มีสิ่งกีดขวาง เช่นเฟอร์นิเจอร์ วัสดุก่อสร้าง หรือสิ่งของอื่นๆต่างๆ ที่อาจขัดขวางการอพยพครับ 6. สัญญาณเตือนภัยและการแจ้งเตือนครับ สัญญาณเตือนภัยไฟไหม้ อาคารควรติดตั้งระบบสัญญาณเตือนภัยที่สามารถแจ้งผู้ใช้อาคารได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินครับ เครื่องตรวจจับควันและความร้อน ติดตั้งเครื่องตรวจจับควันและความร้อนในแต่ละชั้นครับ โดยเฉพาะบริเวณที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ห้องครัว และบริเวณที่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ 7. แผนผังหนีไฟและการฝึกซ้อมครับ แผนผังทางหนีไฟ ติดตั้งแผนผังทางหนีไฟที่จุดสำคัญทุกๆจุดครับ เช่นทางเดินบริเวณลิฟต์ครับ หรือในห้องพัก เพื่อให้ผู้ใช้อาคารรู้จักเส้นทางหนีไฟครับ การฝึกซ้อมอพยพครับ ควรมีการฝึกซ้อมอพยพอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งครับ เพื่อให้ผู้พักและผู้ใช้อาคารควรทราบและเส้นทางหนีไฟที่ถูกต้องครับ 8. การจัดเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินครับ ถังดับเพลิงครับ ติดตั้งถังดับเพลิงในจุดสำคัญของอาคาร เช่น บริเวณทางเดิน และใกล้ทางออก โดยตรวจสอบว่าพร้อมใช้งานสม่ำเสมอครับ ผ้าหรือหน้ากากกันควันครับ ในอาคารสูงควรมีการเตรียมอุปกรณ์ เช่น ผ้าชุบน้ำหรือหน้ากากกันควันครับ เพื่อช่วยให้ผู้คนที่สามารถหนีออกได้ไม่สูดดมควันเข้าไปครับ การเตรียมการและตรวจสอบทางหนีไฟอาคารเป็นประจำช่วยเพิ่มโอกาสในการหลบหนีได้อย่างปลอดภัยในกรณีฉุกเฉินครับ ขอบคุณครับ ตัวอย่างต่อไปผมจะยกตัวอย่างทางหนีไฟที่ถูกต้องให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ